ครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย แป๊บนึง วันนี้อาจารย์มาบอกแนวทางฮานอยแล้วก็ลาว เดี๋ยวมันยากแป๊บนึงครับขอกินแป๊บนึงหิวข้าว แค่หมดละ คำเดียว อ่ะ โอเค อันนี้อาจารย์มาบอกแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใครเข้าห้อง วี พี นะครับ น้ำปลาร้าน๊อตตี้ หนึ่งลังสี่ร้อยเจ็ดสิบ หกขวดสองร้อยแปดสิบหรือสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบ สั่งเข้ามาได้เข้าห้อง วี มีหวยรัฐบาลลงให้นะครับในห้อง อ่ะ ฝากแชร์ด้วยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเพจปลอมนะครับขายเนาะต้องระวัง อาจารย์มีคิวว่าจะไปที่คำชะโนดวันที่สิบสี่นะครับเจอกันเนาะที่คุ้มคำชะโนดเนาะสิบสี่ไปบวงสรวงครับ คาดว่าสิบห้าน่าจะขึ้นถ้ำนาคีต่อ รัฐบาลเวียดนามหรือฮานอยวันนี้เด่นแปดฟันแปดรูดแปดวิ่งแปดครับวันพระแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า แปดแปด แปดหก แล้วก็แปดสองฟังอีกครั้งครับแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า แปดแปด แปดหก แล้วก็แปดสองสามตัวมีแปดสามเจ็ด เก้าสามเก้า แปดสามหกฟังอีกครั้งแปดสามเจ็ด เก้าสามเก้าแล้วก็แปดสามหกนะครับ อย่าลืมตัดสามเจ็ด สามเก้า สามหกเล่นโดยเม็ดเดียวสามแปดลาวเด่นสามนะครับเด่นสามวิ่งสามรูดสาม สามแปดเหมือนกันเลย สามศูนย์ แปดศูนย์ สามสี่ สาม สามสามแล้วก็สามหนึ่งฟังอีกครั้งครับสามแปด สามศูนย์ แปดศูนย์ สามสี่ สามสามแล้วก็สามหนึ่งสามตัวมีสามแปดศูนย์ สี่แปดสามสามแปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สี่แปดสามแล้วก็สามแปดหนึ่งอย่าลืมตัดแปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่งเล่นด้วยเม็ดเดียวแปดสามเหมือนกันนะฮานอยกับลาวเม็ดเดียวคือตัวเดียวกันเลยก็คือแปดสาม ส่วนฮานอยรูดแปดลาวรูดสามนะครับให้จำตามนี้นะ วันที่สิบสี่นะอาจารย์ไปคำชะโนดใครจะเข้าห้องวีก็ทักมาหวยรัฐบาลงวดวันที่สิบเจ็ดนะออกสิบเจ็ดเนาะวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ลงให้มะแต่ใครหาซื้อลอตเตอรี่ไปซื้ออะไรก็ได้ที่มีหนึ่งนะครับอาจารย์ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ อ่าถ้ำนาคีเดี๋ยวอาจารย์ไปปีนใครเคยไปถ้ำนาคีแล้วบ้างรีวิวหน่อยถ้ำนาคาวันนั้นสนุกมากนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากแชร์ด้วยเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะช่วงนี้วันนี้มาอัดก็เม้นให้หน่อยนะเม้นให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ